สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ชีทุกท่านด้วยนะคะ
จริงเนาะ
วันนี้ก็จะมาถ่ายน้องทุนหัวกินข้าวโพดอบกรอบเป็นแท่งนะคะ
ถ่ายเล่นกับน้องแพทน้องดีดี
นะคะ น้องดีดีก็เล่นกับน้องแพทอยู่นะคะ <laughs> เห็นน้องแพท
น้องหมาก็กินด้วย
แพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
เก็บมุม
เนี่ย
ว้าย
ท้าทาย
นี่ น้องทุนหัวนะคะ น้องกินเป็นด้วย
น้องกินเป็นด้วย
ชอบชอบ
นี่ค่ะ
หวานหวานหวาน
<laughs>
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน นี
กระผม
่นี่ เอาน้องมากินด้วยอ่ะเอาน้องมาอ่ะ
งับมือยายเลย
อ่ะ
อ้าว
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
<laughs> น้องทุนหัวไม่อ่าน
อ่ะ
ไม่อ่านเลย
อ่า
เนี่ย ไม่อ่านนะคะ น้องทุนหัวได้กี่ต่อ กินต่อกินต่อแล้ว นี่นะคะคือขนมจากแม่แม่ซีดิกนะคะคุณ
เออ
แม่
อาทิตยา
คุณแม่อาทิตยานะคะ
นะคะ ฝากมาให้นะคะ น้องหมาก็กิน น้องหมาก็ชอบตัวหนูก็ชอบนะคะชอบ
<laughs>
ดีดีดาด้าโอ้ดีดีกินไหม
จ๋า
กินได้ทั้งหมดเลยนะคะกินได้ทั้งหมดเลย
แพท
เว้ย
<laughs> ไม่อ่าน
โอ้ยเจ้าเสือไก่หมด
โอเค โอเค
อุ้ยไม่ไก่
<laughs> โดนแย่ง
ไก่ ไม่ได้ไก่บ่
จ้า
พอยายบ่
จ้าเอาไปเก็บไปละ เก็บตูเด้อ
เพชรเอจิโด
โอเค
ไหนตูหัวไปไหนแล้ว
โอเค
น้องจ๋าน้อง นี่นะ
<laughs> ด่ายายอย่าง เนี่ยค่ะน้องทุนหัว ไปเล่นตรงนู้นนะคะไปเล่นเชือก
ไม่ฟังแล้วกินด้วย
แม่พังซากุระ
สวัสดีค่ะก่อน จ้า สวย สวย เอาด้วย โอเค
<laughs>
จ้าก่อน ย่อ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 เขา สวัสดีจ้า
<laughs> กินขนมเป็นนะคะ
ตัวหนัวตัวหนัว
ตุนหัวไปเล่นเชือกแล้ว
เยอะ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 
ตุนหัวไปเล่นเชือกเลยนะคะ
แย่งเชือกกับลุง
ไปเล่น
จะมัดไว้วันนี้ออกแล้วนะคะออกนอกบ้านเลย
จะออก
จ้าก่อน สวยๆจ้า
สวยๆจ้าเฮ้
โอเค18 นาทีก่อน มาน้องมามา โอ้
ไม่อ่านน่าจะหิวเลย
โอเคได้กินทั้งคนทั้งหมาทั้งช้างเลยนะคะ
ย่าแม่พังซากุระขอกินขนมตั้งแต่ตอนไหน
โอ้ตั้งแต่
เด็ก
เด็กเล็กแล้ว ไม่อ่าน
ไม่อ่านโดนลูก
จ้าก่อน สวยๆ เยอะตัวนัวเยอะ
ตุนหัวมามามาตุนหัวมา
ตัวนัว
ตุนหัว
โอ้ได้เชือกเล่นแล้ว
อะโตตุนหัวอะโตตุนหัว
เชือกเล่นแล้ว
นี่ค่ะแม่พังซากุระนะคะ
จ้า
จ้าก่อน
น้ำลายเต็มปากเลย กินได้นะคะช้างก็กินได้หมาน้องหมาก็กินได้นะคะมาแล้วมาแล้
แม่ มาแล้ว
ว ครับผมหมู หมู ครับผมครับผมก่อน ครับผมก่อน
กับโปมครับ
ถอย
คุณยาย ยาย
เลย
น้องทุน แม่พังสกุระ ฟาดน้ำลายใส่ยาย ตลก
กี่นาทีแล้วจบคลิปไปแล้ว
5 นาที เนี่ย นี่น้องกะทิ
กะทินมสดเหรอ
กะทิแหละ
ฮะ
กะทิเฉยๆก็ได้
โอ้กะทิเฉยๆเหรอ
น้องกะทิ อันนี้โกโก้อันนี้ชาเย็น
ว้านั่งมองอะไร จะเอาอีก
นั่งมองอะไรเนี่ย
กินด้วยกันกินด้วยกันแบ่งกันกิน
น้องกะทิแย่งน้องโกโก้แล้ว
อ้าว ทูนหัวก็แย่งแต่เชือกนั่นเลย กินอิ่มแล้ว กินเยอะเหมือนกันนะคะ
กินเยอะ
กินหมดเยอะแล้วนะคะน้องทูนหัว หมาก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะน้องหมา น้องหมาก็เริ่มอิ่มแล้ว โอเค แค่นี้แหละนะ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อันนี้ก็ไว้ให้น้องดีดีน้องดาด้า
ใช่ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แม่คอยสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ